เอาอีกแล้วครับ ช็อตต่อเนื่องครับ คันโกงครับพี่น้อง อยู่ให้บ่นี่ อยู่ให้บ่ครับ โอ้ เสียง ได้ยินเสียงอยู่ครับ โอ้ โอ้ ใส่ละ โอ้ โอ้ จุด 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 โอ้ย ของงามใหม่ครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้โห ของแท้อีกแล้วครับผม ว้าว ตัวปลา เอ้ย รุ่น 2 โลครับ นี่พี่น้อง ยักษ์ใหญ่ของแท้ครับ โอ้ย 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 หมานครับ หมาน หมานครับ นี่พี่น้อง โอ้ย ปลาเฒ่าครับ พี่น้อง ส่ำแขน